สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของพวกผมจะมาทำอาหารอีสานสองเมนูนะครับ เมนูที่หนึ่งคือ ติ่งบอตีทองหรือส้มตำเมนูที่สองคืออาเซงกอหรือลาบครับ
สำหรับเมนูแรกนะครับ วัตถุดิบมีขย่างฉิงตีก็คือมะเขือเทศนะครับ อย่างที่สอง ปลาสุ่งเชากุ้งแห้งนะครับ อย่างที่สาม แปรหล่อก็คือถั่วคั่วนะครับ อย่างที่สี่ งะปิ เยก็คือน้ำปลาร้านะครับ อย่างที่ห้า งะโยะตีเฉาก็คือพริกแห้งนะครับ อย่างที่หก แจ๊ะตูงพยูก็คือกระเทียมครับ อย่างที่เจ็ด แปดองแฉดีก็คือถั่วฝักยาวนะครับ อย่างที่แปด ต่างปะหยาก็คือมะนาวครับ
อาหารอีสานอาหารอีสาน
ซิมเบิงซิมเบิง
กินส้มตำ ใส่ปลาแดก
ตัวใหญ่ๆเด้อ
ผมมากินสิ่งที่แปลกแปลกอาหารอีสา
ปลาแดกนี่สุดยอดเลยล่ะ 3 ขวด
นอาหารอีสาน
สุดยอด
ถึงสิเผ็ด
ลองเบิง
มันก็แซ่บ
เผ็ดเผ็ดนี่แห้งคัก
แซ่บหลายอาหารอีสาน
ลองเบิงติล่ะ มาลองเบิงมาลองเบิงคันอยากฮู้นั่น อีสานนี่มีของดีหลายอย่าง มีบัสซูแนวมีแต่แนวแซ่บแซ่บ What is ปลาลา เอาฝรั่งแรปเบิงดู
ส้มตำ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 เหล้าใส่ปลาร้าปอกปอกปลาบายาหรือว่าลาบเป็ดลาบก้อยซอยแซ่น้ำตกซับซับซับมาแกงอ่อมจิ้มจุ่มยุ่มใส่ปากแซ่บซุบซ่าข้าวเหนียวไก่ย่างซุปหน่อไม้อูเพียเผ็ดน้ำลายแตกซ่า
ถูกต้อง อีหลี เผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บ หวาย ข้าวเหนียวน้ำ มาลองเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกับข้าวไทยอีสานบ้านเฮามีแต่แนวแซ่บๆมีแต่แนวนัวๆกันยังว่า แซ่บหลายจนผู้ใหญ่บ้านจนแสบดากกันยังว่าอุ้ย ก็
ทำไมชอบกินกันจังผมเลยอยากลองสักครั้งผมเลยสั่งจะเป็นยังไงก็เป็นกัน
เอามันแซ่บเนาะ ไอ้บ่ลองบ่รู้
ไม่รู้จะกินได้ไหมไอผมก็ยังหวั่นใจสุดท้ายผมตกหลุมรักรสชาตินี้
ลองเบิ่งนะ
อาหารอีสา
อ่อนซ้อนหลาย
นอาหารอีสาน
เออนี่
เดี๋ยว
เอา
เดี๋ยวเกียร์เกม
ชามชับเปียก
ขอนี้ เดี๋ยวเขาขอความได้ไหม
นี่
เอาวางจาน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 จานวางตัวนี้
ไม่ต้องคว่ำ
เดี๋ยว
ตักก่อนตักก่อนแล้วค่อยคว่ำ
ทำไม
เชื่อกู
ดู
อ๋อ ทำอะไร
ปลาร้าล้นๆเลยว่ะ
เอ้ย ไอ้นี่จับอย่างไรนี่
นี่ยำปลาร้า
นี่ก็ลุกนี่
อีสานไงอีสาน
แต่ขับ เต้เลย มาในร้านเลยโอ้ยเออ
ตั้งไว้นะ
ตั้งไว้ก่อนตั้ง
สำหรับเมนูที่สองนะครับ จะเป็นลาบหรืออาเซงกอนะครับ วัตถุดิบก็จะประกอบไปด้วย หมูหรือว่าแหวะนะครับ งาโยะหรือพริกป่นนะครับ อาโฉม่งผงชูรสนะครับ
Action อุ้ย
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยโอ้
ถ่ายนิดนึงครับ
กินส้มตำ ใส่ปลาแดก ผมมากินสิ่งที่แปลกแปลกอาหารอีสา
กอดคว้ากันมากินตัว
น อาหารอีสา
ว่าหากหัวมึงไอ้เผ็ดเด้
น ถึงสิเผ็ด
แรปอีสานยาวจากบาทเลยนะพี่น้องเอ้ย
มันก็แซ่บ
อ๋อฮะอีชิบอยแรปอีสาน Triple P
แซ่บหลายอาหารอีสาน
1 2 3 go West 6 ตบปะคอลาบก้อยซอยแซ่โอ้ยแซ่บแท้แท้สิติดอกติดใจ
แท้สิติดอกติดใจ
บ่อย่าพลาดถ้าเห็นของดีไม่แซ่บคักกว่านี้คอยสิพาเจ้าไป อ้อมกบก้อยกระป๋อมกับมี
โอ้ย
จีนุ่มกุจีก็ได้ ไข่มดแดงแกงหอยซอยจูอูเพียมกหวกน้องง่วงขวหนู
น้องงูหวกน้องโอ้ยต้มอึ่งแกงน้ำใหม่ปลาไข่ผามลาบเท่า
มันแง่แลนคุบตะแม่
นั่นนัวมาครัวทำแม
หัว่ หัวหอมมาฝากใส่ละซิมเบิงซิมเบิง
อาหารอีสาน
เอีย
อาหารอีสาน
แซ่บจังหวะแซ่บ
กินส้มตำ ใส่ปลาแดก
ตัวใหญ่ๆ
ผมมากินสิ่งที่แปลกแปลกอาหารอีสา
ก็ยังว่าเอาตัวใหญ่ๆปลาแดกนั่น ว่าอิสปาแดก
นอาหารอีสา
บอกเลยตัวมันสิติดใจโอ้ยหาขวมึงเอ้ยบักซีดาแซ่บบ่เด้อ
น ถึงสิเผ็ด มันก็แซ่บ
ปลาแดกกินนี่สุดยอดอี
ไอ้มักหลายอีหลีไอ้แซ่บหลายอีหลี
นี่ละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย original ไทยบ้านก็ยังว่า
ไอ้มักอาหารอีสาน
original ระดับประเทศก็ยังว่าตำบักฮูมันสุดยอดอีหลีแล้วหาขวมึงเอ้ยกูเมื่อยเด้
รู้จะกินได้ไหมไอ้ผมก็ยังหวั่นใจสุดท้ายผมตกหลุมรักรสชาตินี้
ซิมเบิร์ เฮ้ย
อาหารอีสานอาหารอีสาน
ซิมเบิงซิมเบิง
กินส้มตำ ใส่ปลาแดก
ตัวใหญ่ๆเด้อ
ผมมากินสิ่งที่แปลกแปลกอาหารอีสา
ปลาแดกกินนี่สุดยอดเลยล่ะหาขวมึงเอ้ย
นอาหารอีสาน
สุดยอด
ถึงสิเผ็ด
สีเข้มอ่ะ
เค็มชิบหายเลยไม่มีข้าวเหนียวด้วยไอ้เหี้ย
ก็น่ากินเอาช้อนคนละช้อน
ปกติมันจะขาวกันนี้ช้อนกูล้างแล้ว
เดี๋ยวชิม
นี่แบบผู้ใหญ่
กลุ่มของพวกผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอไปกินก่อนนะครับ
เอามาชิมดูก่อน เออกินกินเดี๋ยวบอกช้อนกลาง นี่มันจ้วงจ้วงจ้วง